เอานะ
อะไร
วงดนตรีไทยมีสามประเภท มีสามประเภทนะ หนึ่งอันก็คือ วงเครื่องสาย
โอ้โหมือเล็กจังเลย
เห็นเลยเหรอ
เห็นมือมือเล็ก
เขินจังแกไม่เอาแล้วเนี่ย วงเครื่องสาย
มือเล็กกว่า
สอง
ครีมมีเรื่องอีกแล้วนะอย่าเล่นผู้หญิง
วงเครื่องสายอันที่สองวงอะไรเมื่อกี้
ปีบ้า
วงปี่พาทย์ วงปี่พาทย์นะ อันที่สามแล้วก็วง
มาโฮลี่
มโหรีเราจะมีหลักการจำให้เพื่อนๆมโหรีนะแกอ่ะวงมโหรีน
เออ
ทำหน้าหู
อะไรเป็น
โห
อะไรเป็นหลักวงมโหรีอะไรเป็นหลัก ซอสามสาย
สามสาย
ซอสามสาย ซอสามสายจะเป็นเอกลักษณ์เลยของวงมโหรีแล้วนี้มะ
เอากระดาษออก
มะโหแกมะโห เข้าใจไหมว่าคำว่า
เอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่
มะโหไงก็คือคำว่าโหใช่ไหมแกแสดงว่า
เห็นแต่ตาเห็นแต่ตาไม่เห็นปาก
แสดงว่ามันเยอะก็คือแสดงว่าวงมโหรีคือเอาวงเครื่องสายกับปี่พาทย์มารวมกัน ก็คือว่าทุกชนิดนั้นจะมีหมดเลยในวงมโหรี ปี่พาทย์ก็จะเป็นพวกปี่ปี่ในปี่นอกอะไรอย่างนี้เครื่องสายก็จะเป็นพวก ซออู้ซอด้วงอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้วงเครื่องสายก็มีนะซอสามสายแต่ว่าในวงมหมมโหรีนซอสามสายจะเป็นเอกลักษณ์ อ่ะแล้วเราก็จะมาการ การที่ว่าวงใช้วงดนตรีไทยนั้นในงานต่างๆงานแรกเลยก็คือ
คือ ถือคุยเลย
งานแรกนะงานรื่นเริง งานรื่นเริงนี่เป็นงานดีหรือไม่ดี
ดี ดี
เป็นงานสนุกใช่ไหมงานรื่นเริงก็จะเอาวงเครื่องสายมาเล่น เออ งานรื่นเริงก็จะเอาวงเครื่องสายมาเล่นก็จะเป็นวงเครื่องสายทั้งหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาอันที่แข็งแรง
งานรื่นเริงนี่เป็นงานที่ดีใช่ไหมแสดงว่าวงที่เขาเอามาเล่นนั้นจะต้องจะต้องเป็นวงที่แบบว่าสนุกสนานโดยที่แบบว่าก็ วงเครื่องสายนั้นจะมีวงเครื่องสาย
มองไม่เห็น
สามแบบก็คือมีวงเครื่องสายเครื่องคู่เครื่องเล็กแล้วก็วงเครื่องสายผสมออร์แกน พอมีงั้นก็เป็นวงเครื่องสายหมดเลย
เดี๋ยวซ่อม
มีความ
เครื่องสาย เครื่องสายวงเล็ก
ดูดีจัง
เครื่องสายวงเล็ก เครื่องคู่ เพื่อนๆจะอ่านออกไหมเนี่ย
อ่านออก
เอาเป็นว่าฟังที่เราพูดนะ
อ่า
เครื่องคู่แล้วก็เครื่องสายผสมออร์แกน ผสมออร์แกน บางบางทีอาจจะไม่ผสมออร์แกนก็ได้แต่ว่าเขาจะเล่นกับออร์แกนเป็นหลัก ดนตรีที่จะมาผสมเนี่ยอาจจะเป็นดนตรีไทยหรือว่า
ดนตรีสากล
เออดนตรีสากลก็ได้ <laughs> เราจะพูดว่าดนตรีต่างชาติ
แกแล้วสมมติถ้าผสมไวโอลินนี้ได้ไหม
ได้ไวโอลินได้เปียโนได้แซกโซโฟนได้แต่ว่ามันก็เข้ากันหมดเลย เออแล้วก็งานมันไม่ได้หมดแค่นี้มันก็จะมี
ไหนไหนไหนจุดนี้ไหนจุดนี้
ใช่ในงานเรื่อยๆใช่ไหม
เขามีชีส
วงมโหรี
มีชีได้ด้วย
วงมโหรีด้วยนะอ่าก็เป็นพอนี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็เป็นวงมโหรี มโหรีมี จำไว้นะว่าเครื่องสายนี่มีเครื่องสายวงเล็กเครื่องคู่แล้วก็ผสมออร์แกน
งานเล่นเริงใช่ไหม
เอองานรื่นเริงแล้วก็งานรื่นเริงก็จะมีมโหรีด้วยก็มโหรี อะไรบ้าง
เครื่องเล็ก เอ๊ะ
มโหรีวงเล็กเขาจะเรียกว่ามโหรีวงเล็ก มโหรีเครื่องคู่แล้วก็มโหรีวงใหญ่จำไว้ว่ามีวงเล็กวงใหญ่แล้วก็เครื่องคู่วงมโหรี
มโหรีก็มีแยกแยกแยก
วงเล็กใช่ไหม เครื่องคู่
แล้วก็วงใหญ่
เออแล้วก็วงใหญ่
โอ้ดีเครื่องเล็ก
อ่าอันนี้งานรื่นเริง
วงเล็ก
จำไว้ว่างานรื่นเริงนั้นจะมีเครื่องสายวงเครื่องสายนั้นทุกชนิดอยู่ในนั้นเลยแล้วก็วงมโหรีเครื่องเล็ก ไม่ใช่เครื่องเล็กสิวงมโหรีวงเล็กเครื่องคู่แล้วก็วงใหญ่
วงเล็ก
เออพวกแกร้อนก็มึนเหมือนกันโอเคไม่เป็นไร นิดหน่อย
ไม่เห็น
งานศพเอามาต่อมางานศพเลยงานนี้อีฟชอบ
เอ้ย
ไม่ใช่งานศพ
ตอนแรกก็กะจะลง เอส เอ็ม เอ เจ็ดแต่ว่าตอนนี้ก็ลง
ลงไซยาไนด์พอ
ไซยาไนด์พอ
งานศพอันงานศพจำไม่เลยว่าจะเป็นวงปี่พาทย์แกเคยเห็นไหมว่าสำแบบว่ามันจะแบบว่าเข้าใจไหมงานศพแบบว่ามันจะ คร่ำครวญในเนี้ยมันก็จะเป็นวงปี่พาทย์
นางหงส์
ใช่แล้วเพราะปี่พาทย์ก็คือจะมีสองอย่างก็คือมีปี่พาทย์มอญ
มอนมอนด้วย
มอนกับ
นางหงส์ใช่แล้วก็จำเลยว่าปี่พาทย์มอญกับ
นางหงส์
ที่บอกไง
นางหงส์
ที่บ้านมีสองอย่างเหรอเห็น
พี่พายมีหลายอย่างไหม
ปี่พาทย์มีหลายอย่างแต่ว่าถ้างานศพมันมอญกับนางหงส์
อ๋
อ๋อ
อืม
อ
พิธีกรรมคราวนี้มาเกี่ยวกับพิธีกรรมใช่ไหมเช่นแบบพวกงานวันไหว้ครูอะไรอย่างนี้หรือว่า พิธีการเปิดงานอะไรอย่างเงี้ย
นางหงส์
พิธีกรรม พิธีกรรมก็จะมี วงปี่พาทย์ปี่วงปี่พาทย์นั้นปี่พาทย์นั้นจะเป็นที่มีหลายชนิดที่สุดแล้วเข้าใจไหมเออก็จะเป็นปี่พาทย์ที่ถ้าพิธีกรรมก็คือว่าปี่พาทย์ไม้แข็ง ไม้แข็งจำไว้เลยว่ามีไม้แข็งเครื่องห้า
ไม้นวมอ่ะ
ไม้นวมมันละคร อ๋อ
อ๋อ
ปี่พาทย์
ไม้
ไม้แข็งเครื่องห้า
ไม้นวมมันมันก็นิ่มใช่ไหม
เออนิ่ม
นิ่มแล้วก็ละครก็แสดงก็รำไง
เออ ไม้แข็งเครื่อง
ไม้นวมอีเอเอพอก็จะเป็นละคร
ละครไงวะ
ไม้แข็ง ไม้แข็งเครื่องห้า มีไม้แข็งเครื่องห้าแล้วก็ อ่าจำไว้ว่า
อืม
ไม่มีปัญหาใช่ไหม
พิธีกรรมนั้น จะเป็นไม้แข็งหมดเลย จะมีไม้แข็งเครื่องห้าไม้แข็งเครื่องคู่แล้วก็ไม้แข็งเครื่องใหญ่
ห้าคู่ใหญ่
ห้าคู่ใหญ่ใช่แล้วเหมือนรองเท้าห้าคู่ใหญ่ๆเออ
เออคู่ใหญ่ เออ
เครื่องห้าแล้วก็
ยังไม่ถึงรองเท้านี่
คู่แล้วก็ ใหญ่
ต้อง
อ่าคราวนี้ละครบ้าง
อีเออีเอ
ละครนั้น
อันนั้นมันมวย
พวกลิเกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ไม้นวมก็อีเออีเอ
เออละคร เมื่อก่อนมีละครอะไรอย่างหนึ่งนะ
ดึก
ดึกดำบรรพ์ พี่สนใจว่ะ เอามาละครใช่ไหมแกก็เป็นละครดึกดำบรรพ์ใช่ไหม
อย่าเอาเอามาด้านนี้
ก็แสดงว่ามันจะเป็นวง ปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์
ตกใจ
แค่ตกใจใช่ไหม
กระดานหลุด
ก็คือ วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เออ
ปีภาพเลยเราเปิด
ใช่ส่วนใหญ่บอกแล้วไง
ดึกดำบรรพ์เกิดในรัชกาลที่ห้า
ถูกแล้วใช่แล้วดึกดำบรรพ์
โอ้โห
โอ้โห
ดึกดึก
เขียนยังไม่รู้
นำบัน
ดึกดำไม่ใช่ดึกดำบรรพ์นะแก
ดำดำดำ
เอาก็เขียนอย่างนี้ก่อน
ดำ ดึกดัน
ดึกดำบรรพ์
แล้วเพื่อนจะอ่านบอกไหม
ดึกดันเอา
ดึกดันดึกดัน
ดำดำอยู่นี่ดึกดำบรรพ์ ดึกดำบรรพ์นะจ๊ะ
ดึกดัน
ปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์แล้วก็อีกอันนึงก็คืออะไรอันนี้ไม้แข็งแล้วแสดงว่าละครก็ไม้นวม
ไม้นวม อีแออีแอ
เอ้นวมนิ่ม
นวมนวมไว้ต่อยกัน
นวมนิ่มไว้ต่อยเออ
ไว้ต่อยกันก็อีแออี
อ่าไม้
อ๋อ
แอไปสูตรไอ
นวม ส่วนใหญ่จะเป็นวงปี่พาทย์ คราวนี้ล่ะมา พวกเราใช่ไหมอยู่ภาคใต้ใช่ไหมก็จะมีพวกโนราหนังตะลุงใช่ไหม ต้องจำไปเลยว่ามันเป็น
โทรามเป็นคนปารีส
แพรรี่จบไปก็คือว่า โนราใช่ไหมอ๋อนี้ mark ตัวแดงเลยว่าโนรา
ไม่มีไอ้นั่นหรอดอกจันด้วย ต้องการ
อ่ะดูไม่ออกก็เป็นดอกจันโนราใช่ไหมแกเป็นอะไรจำไม่เลยว่าปี่พาทย์ ปี่พาทย์ ฟัง ปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างย่อหรือเขาเรียกว่าวงปี่พาทย์ชาตรีนะ
ชาตรี
อ่าอ่ะโนราก็คือว่า
ให้เสื้อของควีนมาชา อืม
อาจจะใส่เลยแต่อัน
ปี่พาทย์
ไม่ได้เก่ง
เครื่องห้าอย่างเดียวไม่พอนะต้องอย่างย่อด้วย
แม่
ฝนฝนเดี๋ยวจะไม่ได้
ใช่ ก็คือย่อมาเป็นชาตรีเขาเรียกว่าเป็นชาตรี
ใส่แล้วยืด
นี่โนราก็จะปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างย่อให้จำไว้ว่าโนราใช่ไหมเราอยู่โนรา
โน
โนราห้าอย่างย่อให้จำไว้ว่า
รา โน โนราห้าอย่างย่อ
อย่างย่อเออก็จะเป็นปี่พาทย์
อืมโนรามันต้องย่อไง
เออต้องย่อ
เออ
เออต้องย่อจำไว้ว่าโนรา
เออ
เอ๊ะเสียดายเสียดาย
โนราแล้วก็ ห้าอย่างย่อซึ่งอันไหนที่ว่าเราจำไม่ได้ใช่ไหมเราก็ใส่ปี่พาทย์ด้านหน้าไม่หมดเลยเพราะ ส่วนใหญ่จะเป็นวงปี่พาทย์นั้นเช่นเราจำได้ว่าไม้แข็งเครื่องห้าใช่ไหมก็จะปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องห้า
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ อ่าแล้วก็อันนี้จะมาเป็นในนั้นแล้วว่า รู้ไหมว่าอะไรเนี่ยวงอะไรที่ว่าเกิดช้าที่สุดวงที่เกิดช้าที่สุด
เดี๋ยวจำบ้าน
ใช่แล้ววง
เอ๊ะ
ดึกดำบรรพ์เกิดในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ
ใช่วงเกิดช้า
มองอะไรนะ
เกิดช้ารอห้า
เก็ตเก็ตเก็ต
เกชา
ดึกดำเกิด
อ๋อ
เกิด
ช้ารอห้า
อาสุดเหรอดึกดำบรรพ์
ดึกดำเออ
อ๋อดึกดำบรรพ์
อ๋อ
เกิดช้า
ช้ารอห้า
รอห้าดึก ดึกดำบรรพ์
นี่เป็นกลอนใช่ป่ะ
ใช่แล้วนี่เกิดช้าจะเรียกว่าเกิดช้ารอห้าดึกดำเออ
ช้า เออเกิดช้ารอห้าดึกดำ
คิดเมื่อกี้เลยบอกตรงว่าคิดเมื่อกี้ ไอ้ด้านหลังนี้ก็ออกป่าวะ
น่าจะไม่
โอ้มันเยอะนะ
โอ้
ได้ข่าวว่าสองแผ่น
อ๋อแต่ว่าจำไว้นะว่าถ้าเกิดว่าวงนั้น วงที่มีเสียงเบาที่สุดแล้วก็ทุ้มที่สุดนั้นคือวงปี่พาทย์ไม้นวม
ใช่เพราะไม้นวมไม้มันนิ่ม
ไม้บอกแล้วว่านิ่มไงก็จะให้เสียงทุ้มแล้วก็นุ่มนวลที่สุด อ่า ส่วนใหญ่ที่ว่าเป็นวงใหญ่นั้นจะแตกต่างกับวงเล็กโดยที่ว่าเพิ่มอะไรนะ
เครื่องสาย
นั่นน่าเอกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมั่ว
เขาไหม ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ไม่เคยฟังคุณครูสอน
ไม่ได้สนเลย
<laughs> ก็นั่งหลับตลอด
อ๋อเรื่องคุยไหมที่เขาสอบคุยไหม
อืม
สอบคุยด้วยเหรอ
อ๋อ
ก็สอบโน้ตอ่ะน่าสอบ
ฮะตอบอะไรนะ
ซอนมีเลโดเรม
ให้เขียนเหรอ
อ๋อ
ี
ใช่แล้วก็อยากจะให้
โดเลโดมี
เลเลเลนสอบด้วยเหรอคือสอบไม่เขียนโน้ตเหรอ
ซา น่าจะถามว่าอะไรข้อไหนเป็นเพลงอะไร
อ๋อเขาอาจจะถามเช่นแบบว่าให้บอกท่อนนั้น ท่อนก่อนจบนั้นใช่ไหมของเพลงอะไรนั้นก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนั้นไปจำกันมาด้วยนะคะ เออ อันนี้ก็
ก็หลอนเลย
เห็นด้วยเหรอ เห็นด้วยเหรอนี่พี่เอาลงวะอย่างงี้กลัว
ไม่ไม่ไม่หลอนมากแต่น่ารักดี
เออ เนี่ยแหละก็อย่าลืมดูกัน
ได้
แค่นี้ก็มีแค่เนี้ย
เอาขอไอ้นั้นด้วยต่ะที่ ที่มันเป็นอะไรนะคุณสมบัติอันนั้นที่อยู่ด้านหลังโน้ตเพลงนั้น
อ๋อ อันนี้ไม่ต้องจดนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนกระดานก่อนไหม
เราต้องจดด้วยเหรอว่าข้อปฏิบัติข้อห้ามอะไรอย่างงี้
อ๋อพูดให้ฟังก็ได้
อ๋อ เอาวิธีท่านั่งทุกคนก็รู้อยู่แล้ว
ใครโทรมาหรือเปล่า
อ่า
ออกมา
อ่า
ฮัลโหล
ถ้าจับก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเราเอามือซ้ายอยู่บน
จ้า
ใช่ไหมมือซ้ายอยู่บนมือขวาอยู่ล่างถูกไหม
อะไรไม่ได้
เอ้ยมือขวาอยู่บนผิดนะจ๊ะมือขวาอยู่บนมือซ้ายอยู่ล่างแล้วมือขวานิ้วก้อยนั้น จะวางเขาเรียกว่านิ้วผู้ดีใช่ไหมก็คือว่านิ้ว นิ้วก้อยทางด้านขวาเพราะว่าเราจะวางไว้ตลอดเราจะไม่ยก นิ้วผู้ดีนิ้วนั้นก็จะเรียกว่านิ้วผู้ดี
อาโตเออ
นิ้วก้อยดี
นิ้วก้อยเป็นนิ้วผู้ดี
ก้อยนี้ใช่ไหม
อืมเวลาปิดรูขุยจะต้องปิดนิ้วทุกนิ้วให้สนิทเออเพราะว่า
รู้คุย ใจไหม
เวลาเปิดนั้น พอเปิดนั้นก็ไม่ต้องยกสูงนั้นเพราะว่ามันจะได้มาปิดง่ายแล้วเวลาทำเสียงสูงก็คือว่าให้เราวัน เอามือจับที่โน้ตตัวนั้นแล้วก็เปิดด้านหลังนั้นมันจะได้ตัวนั้นเสียงสูง
ให้พี่ชายกลับเลย
เออ
กลับกี่โมง
ก็ไปเที่ยง
ฮะ
เอาหน้าไป
เสร็จยัง
แล้วได้อะไรมาเที่ยงเที่ยงเหรอ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ปิดเลย
เอ้ยเราอยากอยากให้ทุกคนนั้นไปตั้งใจอ่านอีกทีนึงฟังแล้วอันก็ให้ตั้งใจอ่านด้วยแล้วทุกคนทำได้แน่นอนบ๊ายบาย
ข้อห้ามข้อควรปฏิบัติ ห้ามอะไรบ้างห้ามเป่าขลุ่ยยามการเรียนนะ นะครับเป่าขลุ่ยยามวิกาลนะ